อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีนักแต่งเพลงระดับตำนานของแวดวงหมอลำแล้วค่ะทุกคน ก็คือล่าสุดนะคะ หลังจากที่มีประเด็นดราม่าหรือว่าประเด็นร้อนระอุช็อกวงการหลังจากที่ทางคณะหมอลำเสียงอีสานได้มีการ เอาพี่ฝนธนสุนทรลงจากเสียงอีสานไม่ให้เดินสายต่อนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่า เป็นเหตุผลในบ้านนะคะ เป็นเหตุผลหลังบ้านที่หลายๆคนก็พอจะทราบกันอยู่ว่าอาจจะเอี่ยวนะคะ เกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของค่าตัวหรือว่าค่าจ้างนะคะ ที่ทางวงนะคะรายรับมากกว่ารายจ่าย เพราะว่าพี่ฝนนะเป็นนักร้องศิลปินระดับต้นๆนะคะ ซึ่งมีค่าตัวที่แพงนะคะ แล้วก็มีกระแสดีมากๆ จนเอามาอยู่ในวงเสียงอีสานจนเกิดกระแสในช่วงที่เปิดฤดูกาลที่ผ่านมา และล่าสุดนะคะก็เห็นทางอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีนะคะ เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังระดับตำนาน ได้มาพูดถึงประเด็นดราม่าที่ทางพี่ฝนได้ลงจากคณะหมอลำเสียงอีสาน และพีคไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่ออกมาพูดนะคะ คอมเมนต์นะคะ ประมาณเกือบร้อยๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีคนแชร์ออกไปเยอะแยะมากมายพูดถึงอาจารย์ และบอกว่ามันหมดยุคของอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่สมควรมาพูดอะไรแบบนี้ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือทำไมต้องมาหาแสง ประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหลังจากที่สาวเนยไปฟังดูนะคะ ก็อยากให้ทุกคนคิดวิเคราะห์แยกแยะไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะมาเปิดเสียงของอาจารย์นะคะ สัญลักษณ์ดอนศรีให้ทุกคนได้ฟังคร่าวๆนะคะ ประมาณ 3-4 นาทีนั่นเองค่ะ ขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะคะ
ที่ได้รับข้อมูลมานะครับ บรรดา FC เสียงอีสานก็ดีครับ เสียงอีสานมี FC เพิ่นกะบ่ค่อยพอใจผมในสิ่งที่ผมพูดนะ เพจบางเพจกะเอาไปแขวนเอาไปแซะบอกว่าผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานท่านโหราธิบดี ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเด็กน้อยนะครับ ส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นเด็กน้อยที่ เขาบ่รู้จักผมหรอกว่าผมกับเสียงอีสานกับนกน้อยอุไรพรผูกพันกันมาเท่าใด ผมผูกพันกับเสียงอีสานตั้งแต่เริ่มเข้าไปเฮ็ดเพลงชุดแรกให้ลูกแพรไหมไทยชุดอเดกาไข่ปลาแดก และเฮ็ดมาตลอดครับ รวมประมาณเป็นพันเพลง เป็นพันเพลงนะครับ แล้วก็มีความรักความสนิทสนมกับแม่ นะแม่นกน้อยก็เอิ้นผมพ่อ พ่อสอ ผมก็เอิ้นนะแม่ นะ สมัยที่แม่รุ่งโรจน์แม่ก็ซอยเหลือผม นะครับ สนิทบ่สนิทอ่ะ มีทีหนึ่งผมเดือดร้อนบ่มีเงินอะ สาเหตุที่ออกจากวงสิด้วยสาเหตุใดก็ตาม ลงเองหรือถูกที่บอกมา แต่ที่ผมทราบนะครับ ก็คือฝนธนสุนทรนี่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือแม่นกนะครับ โดยลดค่าโตนะครับ อย่างนี้ ค่ารถโดยลดค่าโต ปกติ ฝนธนสุนทรรับงานอยู่ประมาณ120,000นะครับ ถ้าลดลงมาหลายครับเป็นเหลือหลักหมื่นน่ะ เหลือหลักหมื่น เพื่อมาซอยเสียงอีสานดันเสียงอีสานขึ้น มีตัวชูโรงคือคณะอื่นๆนะครับ โดยไอ้ค่าโตของฝนเนี่ยมันก็ถือบวกเข้าไปในค่าจ้างเสียงอีสานแล้ว ค่าจ้างเสียงอีสานเนี่ย300,000 กว่าทำสัญญาไปหลายเจ้าหลายวัดหลายว่านะครับ ทีเนี้ย เมื่อวงเปิดได้วัฒใด ปรากฏว่า ไอ้ค่าจ้างอ่ะ300,000 กว่าเนี่ยมันบ่พอรายจ่ายในวงนี่ที่บัดนี้ มันก็เกิดปัญหาขึ้น ที่ผู้บริหารใหม่ นะครับ ก็เลย ต้องหาวิธีตัดคนที่ค่าโตแพงๆออก หวยมันก็มาออกที่ฝน ฝนเราไม่ได้อยากลงอ่ะ แต่ว่า ทางผู้บริหารน่ะ เขา น่าจะตัดเราเองนะครับ ไล่ต่อไปอ่ะ คนค่าโตแพงในเสียงอีสานปอยฝ้ายก็อาจจะประสบชะตากรรมเดียวกับฝนก็ได้นะคอยเบิ่งยากระพริบตา บัดนี้ สิมาบอกว่า เสียงอีสานถ้าเอาฝน เอาปอยฝ้ายก็ต้องเพิ่ม ค่าจ้างเขามาเป็นต่างหาก นะ แบบใจเกินร้อยเพิ่มค่าตัวแอน ปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่มค่าตัวบิวจิต คำผุนรวมมิตรเพิ่มค่าตัวบาทปัทมานันท์ มันบ่แม่นนะครับเพราะว่า เจ้าภาพที่เขาไม่เห็นสัญญาเนี่ยเขาหู้ว่า ฝนกับวงปอยฝ้ายต้องได้นำในราคา300,000 กว่านี่ ปัญหามันสิเกิดนะครับ เกิดแน่นอน อ้าว ไม่บ่มีฝนล่ะ ถ้าเป็นงานเจ้าภาพล่ะมีปัญหาแน่นอน เป็นงานปิดวิกก็มีปัญหา นี่ผมเอาเรื่องจริงให้ฟัง นะก็ย้ำโหย หน้ามืดตามัว นะมาได้จังสั่นจังสี่
ก็ประมาณว่าออกมาพูดให้ฟังว่าต่อไปนี้รายต่อไปอาจจะเป็นคุณปอยฝ้ายก็ได้นะคะที่มีค่าตัวแพงๆและทางวงนะคะทางผู้บริหารใหม่ต้องมีการตัดออกเพราะว่าสำหรับคนที่มีค่าตัวเยอะๆก็อาจจะทำให้วงเนี่ย เขาเรียกว่าก็คือขัดสนนะคะรายจ่ายเยอะกว่ารายรับและหลังจากที่มีการโพสต์นะคะโพสต์ออกไปก็เห็นว่ามี FC หลายๆท่านเข้ามาคอมเพลนแล้วก็คอมเมนต์เยอะมากๆในประเด็นนี้นะคะพูดถึงอาจารย์ ประมาณว่านะคะเข้าใจที่อาจารย์จะสื่อไม่มีใครแขวนไม่มีใครแซะอาจารย์ทั้งนั้นค่ะ อาจารย์ใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้อาจารย์ต้องใช้ให้เหมาะสมกับการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ยิ่งบอกว่าเกิดจากเสียงอีสานและเป็นคนใกล้ตัวแม่นกน้อย ยิ่งต้องสมควรใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้ค่ะ หรือแนะนำทีมผู้บริหารให้ดีกว่านี้ ส่วนเรื่องที่เขารับงานไว้ก็มีคุณฝนธนสุนทร เรื่องนั้นมันเป็นความรับผิดชอบของทีมผู้บริหาร ถ้าเจ้าภาพเขาจะไม่เอาหรือคืนสัญญากับผู้บริหาร เขาก็ต้องเตรียมพร้อมกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอน เข้าใจว่าอาจารย์เป็นห่วง แต่คำพูดอาจารย์มัน ให้มันเหมาะสมกับการที่เป็นครูบาอาจารย์นิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีคนด่ามีคนว่าอาจารย์ต้องยอมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นตามมาอาจารย์ใช้คำพูดไม่ดี และบางคนก็บอกว่าหมดยุคแล้วครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์เก่งจริง 3-4 ปีมานี้ใน ก็ช่วยวงได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้วงกำลังเจริญรุ่งเรืองอย่ามาขัดอย่ามาขวางนะคะทุกคนประมาณว่าวงกำลังไปได้ดีอย่ามาขัดเลยนะคะ อย่ามาพูดแทนว่าวงจะไปไม่รอดหรืออะไร คนก็บอกว่า เก่งหลายปีที่ผ่านมาคือช่วยวงบ่ได้ พอช่วยผู้บริหารงานใหม่นะคะ ผู้บริหารงานใหม่เยอะ กำลังเจริญรุ่งเรืองมีแสง มีแสงแล้ว หมดยุคเจ้าแล้ว สมัยก่อนแต่งเพลงดังยอมรับแต่ปัจจุบันไม่ใช่ทุกสิ่งบนโลกย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ ไม่ปรับตัวก็อยู่ไม่รอด คนก็เข้ามาพูดเยอะแยะมากมายสำหรับประเด็นนี้นะคะ แล้วก็คนก็บอกว่า อาจารย์เนี่ยสื่อใช้คำสื่อที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องในการที่จะมาเตือนหรือมาพูดถึงประเด็นดราม่าร้อนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ บางคนก็บอกว่าการอยู่เงียบๆจะดีกว่านะคะ ไม่ต้องมาไลฟ์ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาชี้แจง ยิ่งพูดยิ่งจะเพิ่มจาก1กลายเป็น2ปล่อยให้หน้าที่ของฝ่ายผู้บริหารเขารู้ว่า จะเอายังไงนะคะ อาจารย์กับแม่นก เขาทำหน้าที่ของเขาเองนะคะอยู่ซื่อๆบางคนก็พูดไปในทิศทางบอกว่าพูดถึงอาจารย์บอกว่าเชื่ออาจารย์ค่ะเพราะอาจารย์วิเคราะห์เรื่องอะไรไม่ผิด FC อาจารย์มายาวนานมากค่ะบางคนก็บอกแบบนี้ อาจารย์คือ อาจารย์ก็คือของแท้บางคนก็พูดแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับค่าจ้างครับหมอลำพระเอกค่าตัวปรับขึ้นนะคะ 1,000 ถึง 1,500 ก็แล้วแต่นะสำหรับพี่ฝนอาจารย์ก็ได้มีการออกมาพูดบอกว่าพี่ฝนนะได้มีการลดค่าตัวจากหลักแสนลงมาหลักหมื่นเพื่อที่จะช่วยทางคณะเสียงอีสานอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเช่นเดียวกันถ้ามีการลดค่าตัวถึงขนาดนั้นแต่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นค่าตัวหลักหมื่นถือหลักอะไรก็แต่ตามแต่นะคะขออภัยค่ะตามแต่เนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันไปไม่รอดเนาะทุกคนมัน เรื่องภายในของเขาองค์กรของเขาเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเราก็ทำได้แต่เสพข่าวนะคะอย่างมีสติแล้วก็ติดตามข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ คิดวิเคราะห์จากคำที่อาจารย์พูดด้วยแล้วก็ ฟังนะคะ แล้วก็บางทีเข้าใจว่าสำหรับอาจารย์นะก็ถือว่าเกิดทัวร์ลงเยอะแยะมากมายหลังจากออกมาพูดประเด็นนี้ คนก็เข้าไปแซะไปว่าเยอะแยะมากมาย สรุปก็คืออาจารย์หมดยุคแล้วนะคะ อย่าไปขวางเลย วงเขากำลังจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ขอให้เจริญแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้สาวเนยก็มีเรื่องมาพูดเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ